สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับเรามีเรื่องจะ วิเคราะห์กัน อีกเช่นเคยสำหรับเรื่องราว ของหมอลำ ที่แอดดิวเนี่ย พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือหมอลำเสียงวิหก หมอลำเสียงวิหกเนี่ย หนึ่งในสมาชิกขององค์กรนี้นะครับนั่นก็คือพ่อนก พ่อนกคือสมาชิกหมอลำเสียงวิหกนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าวงด้วยนะ แกก็ได้มาระบายความรู้สึกส่วนตัวนะครับซึ่งแอดดิวก็บอกไปแล้วว่าการระบายความรู้สึกผ่าน พื้นที่ส่วนตัวตามสื่อนะครับทาง Facebook ทาง YouTube อะไรก็แล้วแต่นะก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับที่เขาจะออกมากล่าวพูดเพื่อ ให้เราแฟนคลับได้เห็นความเคลื่อนไหวให้เห็น ในเรื่องของ feel ของเขานั่นก็คืออารมณ์ของเขาณตอนนั้นว่าเขารู้สึกอย่างไรนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ ทุกๆคนที่เล่นโซเชียลเนี่ยจะออกมากล่าวความรู้สึกแสดงความเห็นส่วนตัว ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เรา สามารถที่จะเข้าไปแสดงความคิดเห็นหรือแลกเปลี่ยนทัศนคติกันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของ ศิลปิน ที่จะมีโซเชียลแล้วก็สามารถที่จะระบาย อารมณ์นะครับแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวผ่านช่องทางนี้นะ แต่ก็ยังมีเหล่าแฟนคลับบางกลุ่มนะครับบางกลุ่มจริงๆแล้วเนี่ยแอดดิวไม่อยากไปโทษหรือไปว่าเขานะเขาก็แค่แสดง ความคิดเห็นนะแฟนคลับบางคน แฟนคลับเนี่ยเขาก็แค่แสดงความคิดเห็นนะครับ เขาเห็นในเรื่องของการที่นกพงศกรหรือพ่อนกเนี่ยได้ระบายนะครับ <coughs> ระบายความรู้สึกส่วนตัวลงผ่าน Facebook แต่ การระบายผ่าน Facebook เนี่ย ดันเป็นการใส่อารมณ์นะ กับ การพิมพ์ที่อาจจะดู เวลาคนที่เขาแบบ ไม่ค่อยชอบคำหยาบอะไรเงี้ยครับเขาก็จะรับไม่ได้นะบางคนก็โลกสวยนะไม่เคยผ่านคำพวกนี้มาก่อนไม่เคยได้ยินคำแบบนี้ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็จะเหมือนกับ รับไม่ได้ตรงนี้นะครับนั่นก็คือการที่เขาเห็นข้อความที่พ่อนกโพสต์ เป็นการใช้อารมณ์แล้วก็คำหยาบนะครับ แฟนคลับบางคนก็เอาสิ่งที่พ่อนกกระทำเนี่ยไปเปรียบเทียบกับบอยศิริชัย แอดดิวให้ดูนะครับก็คือเปรียบกับบอสบอยมารยาทนิสัยใจคอไม่ได้ครึ่งของบอสบอยเลยเพราะว่าบอยศิริชัยเนี่ยสุภาพกับแฟนคลับ อ่ะแอดดิวเลยไม่อยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ย เอาศิลปินสองท่านนี้ไปเปรียบเทียบกันนะครับ คือบอยศิริชัยกับนกพงศกรเนี่ยเขาสองคนก็มีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโห อารมณ์ดี อารมณ์ใจดีใจเย็นนะครับเป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมด เพราะว่าทุกคนคือมนุษย์ครับ ทุกคนมีความรู้สึก ผิดชอบชั่วดี รู้สึกเครียดรู้สึกอยากระบายนะครับบอยศิริชัยเขาก็เป็น เพียงแต่หลังๆมาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาโตขึ้น พอเขาโตขึ้นเขาก็เริ่มที่จะใช้คำพูดที่สุภาพมากขึ้น เพราะว่าหนึ่งเลยคือเขามีลูกแฝด การเป็นตัวอย่างที่ดี อันนี้สำคัญมากๆบอยศิริชัยเลย โตขึ้นในเรื่องของความคิดแล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรการวางตัวใช่ไหมฮะการวางตัวที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิม ทุกคนมีเวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ต้อง ใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์นะ ส่วนทางด้านนกพงศกรเนี่ยเราก็จะไม่โทษโกรธกันนะครับ เพราะว่าถ้าแฟนคลับบางกลุ่มนะมองนกพงศกร ที่ความสามารถมองที่สิ่งที่เขาเนี่ย ได้กระทำในสิ่งที่ดีนะครับในเรื่องของการที่เราลองคิดตามดูนะ ถ้าเกิดว่า เรามีความคิดที่ดีกับเขา เขาก็จะมีความคิดที่ดีกับเรานะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรา ดีกับศิลปิน เราไม่ให้ร้ายใส่ร้ายศิลปิน ศิลปินเขาก็จะ ดีกลับนะครับ ก็คือให้สิ่งที่ดีกลับให้พลังบวกกลับนั่นเองนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ อย่างกรณีที่เรื่องของ บอสนุ หมอลำเสียงวิหกเนี่ยเขาก็ได้แชร์มานะครับในเรื่องของการว่าคนนั้นคนนี้เป็นกระเทยนะครับ มีแฟนคลับบางกลุ่มว่านกพงศกรเป็นหรือเปล่าเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บอสนุกแกก็ได้โพสต์นะครับว่าควรเลิกต่ำตมดักดานได้แล้วนะ เรื่องการบูลลี่ว่าหมอลำมีแต่กระเทยทั้งที่คนพูดเป็น กระเทยนะคือไม่ให้เกียรติคนอื่น มึงควรไปคลานเหมือนหมามึงไม่เหมาะกับการเป็นคนอะไรเงี้ยมันก็คือการแสดงอารมณ์นะแสดงอารมณ์แล้วก็แสดงจุดยืนของเขา หลายคนอาจจะไม่ชอบที่ พิมพ์คำหยาบ โพสต์คำหยาบเหมือนนกพงศกรเลยบอสนุเหมือนนกพงศกรนกพงศกรโพสต์คำหยาบการโพสต์การปฏิบัติตัวไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพ่อบอยศิริชัยอะไรอย่างเงี้ยคืออดูมองว่าอย่าไปเปรียบเทียบกันเพราะคนเรามันเป็นคนละเวอร์ชันนะครับและที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าบอยหรือนกเนี่ยทุกคนก็มีอารมณ์เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นเวอร์ชันบอยที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคือถ้าเราอยากเห็นเขาในด้านดี เราก็ปฏิบัติกับเขาในสิ่งที่ดี เขาก็จะเอาด้านดีๆมาใช้กับเรานะครับ อย่างเราเนี่ย ไม่ใส่ร้ายเขาไม่ว่าร้ายไม่ไปบูลลี่เขาเขาก็จะ ฟักสิ่งดีๆ ควักด้านดีๆออกมาให้พวกเราได้เห็นกันนะแต่ถ้าเราไป มีเวอร์ชั่นที่ร้ายกับเขาเราก็ได้เห็นเวอร์ชั่นอีกรูปแบบหนึ่งของ มนุษย์นะครับ ที่มีอารมณ์ มีวุฒิภาวะ มี ความรู้สึกนั่นก็คือศิลปินนะครับ ศิลปินก็คือมนุษย์นั่นแหละนะท่านผู้ชม ก็ไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบกันเลย เพราะว่านี่คือความเป็นคนนะครับ ความเป็นคนคือจะมาล้อเล่นไม่ได้ จะมาพูดเล่นไม่ได้นะ เราเห็นเขาเป็นศิลปิน ศิลปินเขาเป็นคนหรือเปล่า เขาก็เป็นคนนะครับ ฉะนั้นเราอย่าไปหาเรื่องใส่ร้ายเขา อย่าไปเปรียบเทียบกันนะ มันไม่ดีเพราะว่า ทุกคนก็คือเวอร์ชั่นใครเวอร์ชันมันนั่นเองนะ โอเค วันนี้ก็เอามาฝากเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของการที่ไป แซะแงะว่าเขานะแฟนคลับบางกลุ่มนะครับ ไม่ใช่แฟนคลับรวมนะ บางกลุ่มก็ยังคิดไม่ได้ก็มีนะครับ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบก็มีนะให้เลิกคิดแบบนี้ ให้คิดซะว่าผลงานที่เขาสร้างมีอะไรบ้างนะครับเขาก็ยัง มีผลงานที่ดีสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมนะครับ คือมองคนให้มองรวมๆอย่าไปมองเขาแค่การโพสต์ เพราะว่าการโพสต์ก็คืออารมณ์คือสิ่งที่มนุษย์พบเจอในเรื่องของอารมณ์เรายังเป็นเลย แล้วศิลปินเขาจะไม่เป็นได้ไงศิลปินเขาก็เป็นคนเหมือนพวกเราแหละนะครับนะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเขาด้วยแล้วก็มองคนก็ต้องมองภาพรวมๆนะครับ มองกว้างๆไม่ใช่ว่ามองแค่การตัดสินตรงที่เขาโพสต์แล้วก็ไปตัดสินเขาเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะอ่ะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ